Toyota Vios 1.5e เกียร์ออโต้ปี 2012 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ แต่งครบเลยค่ะ คันนี้แม็กลายสวย ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำ แนวสปอร์ต ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก เกียร์ออโต้ขับง่ายสุดๆ ไมล์วัดรอบ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ส่ง 5,000 บาทนะคะ คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ เป็นรถที่ขับดีแต่งครบและก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ ผ่อนไม่เหนื่อยนะคะ ผ่อนสบายๆค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้แล้วจะติดใจนะคะ รถสภาพดีจริงๆค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ